เป็นรายการครับต้อนรับทุกท่าน เข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์นะครับ บ่ายสอง สามห้าทีนะครับ มาเที่ยวกรุงเทพมหานครกับพี่สุรนันทน์ เวชชาชีวานะครับฟาร์มกระต่ายเนื้อ มีนบุรีนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูพร้อมๆกันเลย ดรแพท พันปิติพามานะครับ
พวกหูพวกหนัง
มาดู
หูกระต่ายปลูกหน้าเนี่ยผมจะขายเป็น
แล้วทำไมชื่อชีพธรรม
สามสิบเอ็ดเดือนเก้า
อ๋อเมื่อก่อนใช่ไหม
ฟาร์มกระต่ายเนื้อมีนบุรีเต็ม
มาตกงานมันก็
เดือนกว่า
วัวควายแพะ
คือคือคือในในในความคิดก็คือผมกระต่ายผมมองว่ากระต่ายเนี่ยมันไม่มีคนทำ
อ๋อชุมชนนู้น
อ่า
ชุมชน
เราไปเห็นโอกาสพอดี
และอีกอย่างหนึ่ง ใช่พอมันไม่มีคนทำเนี่ยคนที่มีความรู้ด้านนี้มันจะไม่มี
ใช่
พอมันไม่มีปุ๊บผมรู้นี่เพราะว่าผมเคยเคยเคยเข้าไปคุยกับกำแพงแสนตอนสมัยเราเป็นภาควิชา
ครับ
เกษตรอยู่เมื่อสามสิบปีที่แล้วผมเคยเข้าไปจะเอามาเลี้ยงหลายทีแล้ว นี่พอเวลา
ติดอยู่ในใจพูดว่าง่าย
ติดอยู่ในใจผมก็เลยตกงานมาปุ๊บโควิดนี่แหละก็เลย ก่อนโควิดด้วย
รายการอาหาร
ผมก็เลย
ไอนิ
ๆ
เอามา
วปริ
แล้วลูกค้าเราคือร้านอาหาร
ร้านอาหารป่าร้านอาหารแล้วก็เป็นพวกพวกศูนย์ฝึกสุนัข ศูนย์ฝึกสุนัขเขาเอาเอาไปไปทำบาร์ฟ แล้วก็แพ็คขาย ถุงละห้าร้อยห้าร้อย แล้วก็จะมีพวกหูกระต่ายอบแห้ง
บัฟคืออะไรครับ
บาร์ฟก็คือเนื้อสดให้สำหรับสุนัข
หมา
ต่างประเทศถึง เขาจะไปทำบาร์ฟ
ร้านอาหารฝรั่งเศสเนี่ยมันต้องมีกินเนี่ยกระต่าย
มีแต่ผมเข้าไม่ถึงพี่
ใช่ไหม
ใช่เพราะผมผมเป็นแค่ชาวบ้านพี่
ไม่ใช่แค่แล้วพี่โอ้โหพี่โก้รู้เยอะขนาดนี้
Bonjour
ไม่แค่แล้ว
Comment allez-vous?
โซซอนเนอะ
คือคือผมผมไม่เก่งด้านด้านด้านการตลาดด้านประชาสัมพันธ์ไง
Yeah. นี่ไงอาจารย์ อาร้านอาหารฝรั่งเศสเนี่ยทำกระต่าย
ทำตลาดให้เขาได้
ทำตลาดให้เขาได้
พี่พี่โก้ก็มี
ผมมี
ตลาดอยู่แล้ว
มีขาประจำอยู่แล้ว
มีขาประจำแต่เป็นอาหารป่า
ก็ ก็เป็นอาหารคนกินกับเป็นอาหารสุนัข
อ่า ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดร้านอาหารฝรั่งเศสเนี่ยมันจะได้ราคา
ครับ ได้ราคา
แล้วเราควบคุมคุณภาพได้ไหมครับ
คือ เราควบคุมคุณภาพได้เพราะว่าที่ผมเลี้ยงเนี่ยผมจะไม่ใช้ยาไม่ใช้สารเคมีแล้วก็ทำความสะอาดบ่อยๆคือผมจะทำความสะอาดกรงทุกวันเพื่อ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 ลดพวกเชื้อโรค
อันนี้กลิ่นน้อยมากเลยนะ ถือว่า
ก็ก็จะเก็บกวาด
ใช่โอเคเลยอะ
อย่างหนึ่งแล้วถ้าเราทำคนกินอ่ะ มันเหมือนกับว่าถ้าถ้าเราไปเอาอะไรก็ได้ให้มันกินอ่ะมันมัน
มันก็ไม่ได้
มันไม่ได้เพราะว่าผมไม่ได้ทำตลาดแบบแบบแบบชาวบ้านแบบ
วัตถุดิบ ครับ
แบบแล้วถ้าถ้าพี่เลี้ยงไก่ เลี้ยงเป็ดอย่างเงี้ยไปเก็บเศษอาหารมาอย่างเงี้ยคือมันยังไงมันก็ไม่ใช่อยู่แล้วไง
ซึ่งจริงๆเดี๋ยวนี้ไก่ที่เลี้ยงธรรมชาติก็ราคาดีกว่า
ใช่ครับมันจะมีอยู่เจ้าหนึ่งที่ผมเคยเจอ เขาจะเปิดวิดีโอเรียลออนไลน์อะนะ วิดีไอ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 กล้องวงจรปิดออนไลน์อ่ะ แล้วก็มีลูกค้าญี่ปุ่นเขาจะสั่งประจำ
อ๋อต้องคอยดู
เจ้านั้น ใช่เขาเขาจะเข้ามาเปิดดูเลยว่าเขาจะดูได้ได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย
ครับ เอ๊ะแล้วถ้าเป็นร้านอาหารฝรั่งเศส เขานำเข้าเหรอครับเนื้อกระต่ายครับ
นำเข้าครับตอนนี้ตอนนี้ถ้าร้านอาหารต่างประเทศจะนำเข้าทั้งหมด ผมมองว่าที่ผมทำเพราะว่าผมมองว่ามัน
แต่เนื้อมันก็ไม่น่าจะผิดกันนะ
มันยังไม่มีคนทำในบ้านเรา
มันก็ไม่น่าจะผิดกัน
เอาแวบบิดเธอแวบบิดเธอ
<laughs>
ตอนเนี้ยเอ่อปัญหาของพี่โก้อะคืออะไรเรื่องกรมปศุสัตว์อะไรนะพี่
อ๋อมันไอตรงนั้นมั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 น
ต้องมีใบอนุญาต
ไม่ใช่พี่กระต่ายมันมันไม่อยู่ในสัตว์อื่นใดในพรบของกรมปศุสัตว์
อ๋อ
เพราะว่าเพราะว่าไอ้กำหนดการเชือดกำหนดการการขนย้ายการทำเนื้อเนี่ย มันมันมีแต่พวกพวก เป็ดไก่แพะแกะแต่อันเนี้ยมันไม่อยู่ไงพอไม่อยู่ปุ๊บมันเป็นช่องว่างที่เราสามารถทำได้
ก็ดีแล้วที่ไม่อยู่อ่ะ ดีแล้วที่ไม่อยู่ อยู่แล้วยุ่ง
ถูกพี่
อ่า
ถ้าถ้าอยู่แล้วมันจะไปไป
อ๋อโทษที
อ่า get ละ
ถ้าอยู่แล้วทำไม่ได้
ไม่ไม่ไม่ใช่ทำไม่ได้พี่แต่ว่ามันจะไปไปเพิ่มขั้นตอน
ใช่อันนี้ไม่ได้ผิดกฎหมายด้วย ไม่อยู่เนี่ยทำได้ แต่ถ้าอยู่แล้วเนี่ยมีขั้นตอนที่
เยอะขึ้น
costly
ข้าราชการจะได้ดูแลประชาชนได้ใกล้ชิดขึ้น
ซึ่งมึงอย่ามาดูแลกูนักเลย
คือคือเป็นปัญหาที่ที่ผมไม่อยากทำตลาด
เดี๋ยวพวกแวดล้อม
ครับ
ที่มันดัง
พวกอะไรก็มาวุ่นวายอีก
ไม่แต่ตลาดไม่ต้องดังแต่ตลาดต้อง
ไปได้
เข้าถึง
ใช่
ใช่ไหมแล้วเราได้มูลค่าสูงสุดราคาสูงสุด
ใช่ครับ
ใช่ไหม
นั่นแหละคือเป็นโจทย์ที่
ผมก็เชื่อว่าร้านอาหารฝรั่งเศสดีๆก็ไม่ได้ต้องการให้พี่เลี้ยงเป็นพันตัว ก็ต้องการให้พี่เลี้ยง
เลี้ยงคุณภาพ
ได้คุณภาพ
ล่าสุดมอเกษตรสั่งพี่เท่าไหร่
สองร้อยตัว
ไม่ทัน
มอเกษตรเหรอ
งานเกษตรแฟร์พี่แต่ว่าจริงๆแล้วผมก็คุยว่าผมจะไปเปิดบูธในมอเกษตรในงานเกษตรแฟร์เหมือนกัน
อ๋อ แล้วเขาจะไปย่างหรือว่าเขาจะไป
น่าจะเป็นของของของคณะปศุสัตว์ละมั้ง
ครับ
อืม
ที่เขาเหมือนกับมีมีหันวัวมีอะไรอย่างนั้นนะ
อืมอืม
เอ๊ะแล้วถ้าสมมติเราพัฒนาเพิ่มขึ้นไปว่านอกจากเราเลี้ยงเองแล้วเราไปให้ชาวบ้าน
ตอนนี้ทำอยู่ครับพี่แต่ว่าแต่ว่าที่คุยกับดรไว้ว่าจะให้ชุมชนเป็นคนจัดการ
ครับ
เลี้ยง ตอนนี้มีเกาะจวนที่แรก
เกาะจวน ที่เกาะจวนที่เดียว
คือตอนแรกครับคือก่อนกกตเขาออกมาเนี่ยก็คือเอ่องบจากพรรคเนี่ยแหละครับก็ไปลงทุนให้ที่เกาะจวน
นะ ครับ ครับ
แล้วก็จริงๆผมคุยกับอีกที่นึงไว้เอ่อชุมชนทองสงวนเขาก็สนใจ
ครับ แต่ตอนนี้ทำไม่ได้แล้ว
ทำไม่ได้ละ
คือไอ้อันเนี้ยกระต่ายเนี่ยมันมันมันกินวัชพืช
ครับ
มันกินหญ้าซึ่งแปดสิบเปอร์เซ็นต์ของมันเนี่ย
เราต้องให้เกาะจวน เกาะจวนเขานำไปก่อน
มันจะเป็นหญ้า
อืม
แต่อาหารมันใช้แค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
แทนแทนตัวเราไงเข้าใจไหม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยใครก็เลี้ยงได้
แล้วหญ้ามันต้องเป็นประเภทอะไรหรือเปล่าครับ
ได้หมดครับพี่สามสิบสองชนิดได้หมด
หญ้าขนอ่อนหญ้าคาหญ้า
ได้หมด
ย่ามาเลเซีย
เพียงแต่ว่าเพียงแต่ว่าเราต้อง
หญ้ามาเลเซีย
กินนะพี่ของผมก็ปล่อยมันก็กินเยอะ
<laughs> ที่สวนแย่เลย
ไม่แต่ว่ามันกินได้หมด
ถ้าบ้านผมไม่มีหมาสี่ตัวผมเอาไปแล้วเนี่ย หมาสี่ตัวนี่แม่งกลายเป็นตาอาหารกับอาหารหมาแน่นอน
<laughs> เอาไปกินหญ้า <laughs> เรียบร้อย
หมาใหญ่ป่ะพี่
หมาใหญ่แม่งตกใจแน่
ไม่เดี๋ยวผมผมมีหูกระต่ายอยู่ที่อบไปแล้วลองลอง
อ๋อ
ลอง
โถ
แล้วแล้วจริงไหมที่เขาบอกว่ากระต่ายมันขี้ตกใจฟ้าผ่าอะไรมันตายครับไม่จริง
ไม่จริงครับ คือคือไอ้พวกเนี้ยมันเป็นพันธุ์ที่พัฒนาเพื่อเพื่อเป็นเนื้อโดยเฉพาะ
เนื้อ ครับ
มันจะไม่ตกใจง่าย แต่มันจะไม่ไม่รู้จักศัตรูมากกว่า ไม่รู้จักหมา ไม่รู้จักแมว ไม่รู้จักงูพอเวลาไอ้พวกนี้มาเนี่ย
เรียบร้อย
ใช่เพราะว่ามันมันจะไม่หนีอ่ะ
โดนมันฟัด ครับ
มัน
คิดว่าเป็นเพื่อนโดนเพื่อนกิน
นั่นแหละ ลูกเอ้ย
โอ้โห
มันน่ารักนะฮะ
แล้วเวลาเชือดทำไงครับ
อ่า
ไม่ไม่ต้องทำให้ดูนะ
ไม่ไม่ผมคือผมอ่ะใช้ใช้ใช้วิธีผมผมไม่ใช่อิสลาม ผมไม่ใช่ไม่ไม่ต้องฮาลาลเพราะฉะนั้นผมเป็นคนพุทธเวลาผมเชือดเนี่ย ผมจะอัดอากาศ ซี โอ ทู
ให้มันช็อกนอกก่อน
คือมันมันจะค่อยๆซึมแล้วมันก็จะหลับไป
กด ไม่ทรมาน
ใช่ผมผม
ใช่ใช่
แต่ไม่มีสาร
ผมไม่ไม่ไม่ทรมาน มันจะไม่มีสารตกค้าง ซี โอ ทู เป็นเป็นมาตรฐานโลกเลย
ครับ เอ๊ะแต่อย่างที่เราก็ทำให้เป็นฮาลาลได้
ทำได้ต้องเป็นคนอิสลามมาทำแล้วก็เวลาเวลาเวลาเชือดเขาจะ
ครับนี่คือ ฟาร์มกระต่ายนะครับ ฟาร์ม มาดูอีกที ฟาร์มกระต่ายเนื้อมีนบุรีนะครับ มี Facebook ด้วยกระต่ายเนื้อมีนบุรีจำหน่ายเนื้อกระต่าย Rabbit Meat นะครับ ครับเผื่อใครสนใจจะเลี้ยง หรือว่าจะศึกษา ก็ลองเข้าไปใน Facebook นี่นะครับหรือง่ายๆก็ อยู่ซอยหน้า ก่อนถึงสำนักงานประปามีนบุรีครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ Google Map ให้แฟนรายการนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์นะครับ ขอบคุณ พี่สุรนันทน์ เวชชาชีวะดรแพทย์ ทีมงานพรรคสร้างอนาคตไทยที่ชวนผมมา เที่ยวด้วยครับ สวัสดีครับ